俺はゴンゴンフリークス。
มาสบายดีนะทุกคนคลิปนี้เราสิไปลองสกินใหม่ของ เดียร็อก เนาะหลังจากซุ่มสกินนี้ไปเนาะข้อยก็ซื้อมีมาไว้แล้วแก๊สหนึ่ง
Your team is banning.
น่าจะฮอดเดือนหน้าอยู่ดอกอ่ะเข้ามาก็มาเลือกแบนฮีโร่กันไปก่อนเนาะมาเบิ่งนำกันว่าสกินใหม่มันสิแฮงบ่สกินบักแพงเนาะมันสิบ่แฮงได้จั่งใดวะอ่ะตอนนี้ก็เลือกฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยเนาะฮีโร่ก็มีประมาณนี้เลยนี่ที่มันมีโจอี้เจนนี่ดาซันปาวาสมโซกเนาะโอ้โหสมโซกนี่แม่งบ่เปลี่ยนเลยมันให้ เอ ไอ ตั้งให้เลยเนาะค่อยลิ้นเดียลอกนี่ค่อยมักไป
Till the enemy reaches
ลัดชิปมันไว้เนาะเพราะว่ามันได้เปรียบช่วงแรกนี่เดียล็อกโคตรแฮงเลยถ้าบ่มาลุมสองสามคนนี่น่าจะบ่ไหวดอก
よし、俺が行く。
ค่อยก็ย่างมาลัดเลยกันแล้วกันเนาะตาเอ๋อีข้อหน้าสันอีกสมโซกเอ้ยสมโซกเว้ยเฮ้ย <laughs> มาดิสมโซกสมโซกแม่นบ่กล้าเข้ามาว่ะเอ้ยมาดิมาดิเฮ้ยเอาเลยมายืนใส่เลยบ่มีหนีค่อยลิ้นจะลอกนี่ค่อยสิบดข่อยเนาะยืนใส่ลูกเดียวเลยโอ้ยแตกแตกเอาบาดเดียวแตกเอาแตกแตกบาดเดียวโอ้โหแตกง่ายแต่ว่าเอาเหลือสองคนเฮ้ยเฮ้ยอย่างวะดาซันอ่านฟ้าเห็นสกินไม่ค่อยแล้วมันตกใจบ่ว่าหรือแนวใดโอ้โหโยนเกมเลยยืนโยนเกมเลยเฮียแนวใดวะเรียบร้อยเรียบร้อยปาทำไปอีกตัวนึงเนาะโอ้จังหวะนี้ว่าจังใดคาริดมึงมีใส่โอ้โหจะลุมเกินจังหวะนี้ลุมกับโบสตื่นเนาะจังหวะนี้โดดเสียบคาริดแตกไปตัวถือเวลเก็บออกจากเกมเป็นเช่นกันเนาะโอ้โหอ่ะบ่เป็นอย่างเนาะสามตัวแรกตัวนึงถือว่าโคตรคุ้มตัดภาพมาจังหวะนี้ก็มาซอกลักบับเฮ้ยเล่นตัวใดกูก็ลักบับเนาะเกิดมาพอดีเนาะจังหวะนี้ก็ลากเข้ามากินอยู่ในป่าก่อนกันแล้วกัน
済まないんだ。
บุญให้มาเลยโอ้โหอ่านฟ้าก็อยู่ลุมพุ่นนะอาญาก็เก็บเต่าออกไปได้เนาะเต่าตัวแรกเฮ้ยคลิปมาดึงไว้เมื่อเลยดึงไว้เมื่อเลยมาพี่เฮ้ยมาพี่มึงจีพี่ใส่เออเข้าพี่โอ้นึกบ่ฮู้งานเนาะคลิปเฮียนี่
だけは。
ลักเข้าไปเนาะบ่มีเพมากล้าเฮ็ดหยังค่อยเลยจังจังหวะนี้นะขึ้นมามันค่อยยืนใส่เลยเห็นเห็นแล้วอ่านฟ้ามาเนาะจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดักมันก่อนมันน่าจะมาตีบัฟอยู่นี่แหละเฮ้ยตีคลิปโดดเข้ามาใส่จังหวะนี้แล้วปล่อยขึ้นเต่าเรียบร้อยเนาะเกือบแตกแล้วค่อยนำมาแล้วโดดเสียบก้นไปคาป้อมแตกไปดิเฮ้ยเอาเวลหวาหวาห้าวแท้อ้าวคาริดมาจะใส่อีกมุดมาจังหวะนี้แต่ว่าซันโอ้ยลบทาเวลบาทหนึ่งแล้วเสียบท้องทางนั้นของซันออกไปก่อนแล้วเอาต่อเลยเนาะคาริดมาดิอะเวลมันคือตึงแต่ว่าโอ้โหแตกไปก่อนทุกคน
やれる。
อ่ามันนี่ถ้ามีท่าสองยายสไลด์ไปได้ตายแท้มึงตัดภาพมาจังหวะนี้ก็มันลักบับต่อโอ้โหอ่านฟ้าบับกูงเฉียวมาเฮียงเฮ้ยมาก่อนกูเอายังดื้อยายังดื้อยาอีกโดดคุบมาจังหวะนี้แล้วปล่อยคือเต่าใส่เรียบร้อยหรือบ่โอ้โหเรียบร้อยไปอีกตัวนึงเนาะอ่านฟ้าบ่เอาอย่างเลยเกมนี้โอ้ มันไผ่สู่กับมาช่วยมันนะแม่มันบ่ไหวกูเลยนี่นะโอ้ยอยากถึกลุมจักสี่ห้าตัวนะวะพร้อมกันอู้สันสันดื้อยาอุ้ย อ้าวเลยสมอเนาะ มาไปลุยกันต่อเนาะตัดภาพมาจากวานี่เขามาดักสันมันฟาดไปบ้านนึงฟาดไปสองบาทถ้ามันแยกล่างนี่แล้วโดดท่าสองมันใส่ปล่อยขึ้นมาตีใส่ขาป้อมเรียบร้อยไปเนาะ อ้าวตอนนี้เกมมาแล้วแปดคิวนั่นเองตายไปสองตัวเนาะ ตัดมาจังหวะนี้ก็มาตีคลิปลิ้นไปก่อน อืมสันอีกแล้วสันอีกแล้วสันหาแต่เวลเกตอู้หูเวลก็ได้ตายค่อยปล่อยขึ้นนะตีใส่ไปกว่านี่เสียบเวลนะโอ้โหเวลแตกไปก่อนแล้วคารีดมึงโดดมาอย่างอีกกูไม่ได้ตื่นนะโอ้โหถือกันตีทางด้านของอันฟ้าค่อยปล่อยท่าสองแล้วปล่อยท่าหนึ่งเสียบใส่ไปแต่โบไหวเนาะจังหวะนี้ทนพิษบาดแผลโบไหว แตกออกจากเกมไปเส้นกันนะตอนนี้ตายไปสามตัวเนาะเกมมาได้สิบตัวสกอร์รวมอยู่ที่สามต่อสิบตัวเลื่อนกันสิบตัวอยู่เนาะ ไปกันต่อนะตัดมาจากวันกำลังเดือดเขาเก็บอันฟ้าไปได้หรือบ่โอ้โหเป็นคิวของทางด้านของฮายาบุสะไปเนาะแล้วคอยโดดมาจังหวะนี้ว่าจังใดโอ้โหได้บักใดเลยเว้ยเอาสันเข้ามายังปล่อยอันตีขึ้นใส่จังหวะนี้แล้วโดดเสียบใส่ไปแตกไปคาป้อมเนาะเหลือเวลอุ้ยโอ้เลยสมบูเนาะจังหวะนี้เฮ้ย บ่ใจเว้ย อ่ะกลับมาตั้งรักก่อนเนาะทุบป้อมมันก่อน ไปลุยต่อเนาะตัดมามาจังหวะนี้ ไล่ทางนั้นของอานฟ้าไปก่อนอู้เวลเวลปล่อยทางมัวแล้วเอาคารีดมึงโดดเข้ามายังแล้วปล่อยคืนนั่นตีไปใส่บอลถือไปเลยเนาะแต่ว้าวโหไทยเกี่ยวหุบจังหวะนี้โคตรงามทุกคนก็โดดเสียบใส่โอ้โหได้โตเลยปล่อยกงจักใส่กับวื้อดิเอ้ยโดดเสียบใส่ไอ้มียาบอกว่า เอ้ยปล่อยมันไปก่อนเนาะเดี๋ยวนี้จบเกมไว้ อ้อง่ายว่างามบ่ได้โตเลยถ้าปล่อยคืนอันตีใส่พร้อมกับ ตอนไทเกียวดูนี่บ้าโคตรสวยเลย หลอดกันดันขึ้นมาแล้วนะจังหวะนี้เอ้า โดดเสียบใส่ไปจังหวะนี้เบาๆแตกไปโอ้ยทาเวลคือคอยทว่าคอแห้งๆในดูนะ อ่ะลักบัมไปก่อนนะทุกคน ตัดมาจังหวะนี้มันดักอยู่ป่าก่อนโอ้โหแต่มันเห็นแล้วเนาะโอ้โหสันห้าวสันห้าวเฮ้ยโดดจับมาจังหวะนี้ลบคาทางนั้นของเวลไปก่อนแล้วเสียบใส่ปล่อยกงจักใส่เรียบร้อยไปคาป้อมอีกตัวนึงเนาะตอนนี้เกมมันสิบสามตัวตายไปสามตัวเนาะ สกอร์รวมอยู่ที่สามสิบสองต่อสิบสาม หายาวคนเดียวก็ได้ตีรอดนะ อ่ะตีรอดแล้วก็ดันจบเลยเนาะเสียเวลา ตัดมาจังหวะนี้รอดก็ดันขึ้นมาสุดเนาะโดดทุบป้อมไปแตกไปแล้วโอ้โห มียาจะตานป้อมในรีบอเจนนี่เขาเนาะและทางนั้นของกอดโอ้โห ปล่อยอันตีใส่แตกไปแบบดื้อๆเฮ้ยเฮ้ยฮายาฮายาฮายาค่อยวาจังใดแล้วดูทางนั้นของสันเข้ามาจังหวะนี้ค่อยเปิดขึ้นนะตีไปโอ้โหวืดหน่อยเฮียมึงตู้นี่ยังกูให้ยังว่าบาทเดียวแตกหนึ่งโอ้โหทาเวลฮูปจังหวะนี้ไผ่สีเหลือแตกไปดีโอ้ยืนสู้เลยกันแล้วกันเนาะ สู้จนฮอดวินาทีสุดท้าย โอ้ยก็แตกไปจนได้ฮายาบูซาเข้ามาเก็บงานจังหวะนี้เก็บไปได้ตัวนึงและเก็บไปได้สองตัวเนาะแต่ว่ามีโกตายฟื้นทางนั้นองค์กรยืนปล่อยตีเตอร์แตกไปเมื่อทุกตัวเนาะจังหวะนี้น่าจะต้านโบทันละที่บอก โอ้โหไลลาก็เข้ามาอีก มีพีโอ้โหแต่ว่ามียาจะแก้เกมได้หรือโบเกมทางนั้นของไลลาจะเกมไปแต่ว่าที่ทางนั้นของฮายาบูซาเก็บออกจากเกมไว้เส้นกันแล้วป้อมก็แตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน เกมนี้ก็จบมาแบบสวยๆเนาะ